รอบบ่ายครับจ่าเมตกับจ่าแบงครับ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ต่ออเมซอน
เอาขึ้นปะ
เตี๋ยวแล้วอเมซอนแล้วก็มากิน
เย่เย่เย่ไป
องุ่นดอง กับกระท้อนดอง อ่า ก็น้ำอันนั้น น้ำจิ้มอัน น้ำน้ำจิ้มก็เป็นนั่น จ่าแบงเป็นคนเฮ็ดครับ สูตรจวดนี่ครับจ่าแบง คำจ่าแบงคำสวดคำโตครับ
โอ้ยหาใคร
ก็มีนี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลัง สปอนเซอร์ น้ำแดงสไปซ์ อ่าโออิชิ มะนาวน้ำผึ้ง เป๊ปซี่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แหละนี่เพิ่งแกะออกจากกล่องเลยครับสร้างไอ้เราไปหมู่บ้านโอ้ไอ้เรา จัดส่งให้เร็วขนาด สงสัยมาน้ำบังไฟบ่จักช่วงนี้เทศกาลบังไฟ จวดจวดจวดแก้แดดเนี่ยครับงาน จ่าเมต ตัดกอไผ่ครับ แดดแดดจังสี่ละครับพี่น้องแดดแดดนี่แหละ สิอยู่ซ้ำนี้ลีบ่ชีวิต คนเฮานี่ สิบ่ได้รับได้ดีน้ำเขาไปข้างหน้าแน่บ่มาใส่ตะแห้งแท้สวยมือ
มึงนั่งห้องเอวคน
ก็นี่แหละครับเอามายั่วๆให้เบิ่ง ให้มาให้แฟนเพจเบิ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่ง มาลอยคนอื่นน้ำลายไหลนะมันสิบ่เป็นบาปอีกบ่น้อข่อยนี่
เอาไปดวงมันดวงเราเอาไป พอกมันนี่เกิดหรือวะ
อืมบ่ตายแล้วมันตายแล้วเชื้อมันตายแล้วเนื้อเยื่อมันพวกหยังมันตายเบิดแล้วมันดองมันถึกพัน การมาการหยังมาแล้วตายเบิดแล้ว เดี๋ยวเขาไปรับชมกันได้ในช่อง เรียวนะครับแล้วก็ TikTok แล้วก็ YouTube จ่าเมต Channel นะครับ ก็เฮ็ดกันอยู่สองคนนะครับเมื่อยกับพัก เฮ็ดงานใส่แห้งครับตากแดด เมื่อยกับพักหาแนวกอกแนวกินให้เจ้าของ อันไหนที่อยากก็หามากินซื้อมากินแล้วครับอย่าแพงอย่าอย่าแพงไว้ครับ
ดูว่าเลยมึงคลิปได้นั่น
เพราะว่าแพงไว้มันบ่ได้ประโยชน์อิหยังกับปากกับท้องเจ้าของครับต้องหากินแนวที่มันแซ่บครับ มันต้องมันต้องลองต้องชิม ต้องให้รู้รสชาติให้ได้ครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ก็ประมาณนี้แหละจ่าเมตกับจ่าแบงอยู่ส่ำนี้ละชีวิตแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ตัดไม้ไผ่ขุดหลุมเฮ็ดหัวอยู่ส่ำนี้ละงานเกษตร ทหารพัฒนาสมซื่อครับ บ่แม่นทหารรบครับแม่นรบก็รบแต่กับกับหญ้าข้างกำแพงครับแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดอยู่เบิดมื้ออยู่หั่นครับน้ำมันเบนซินหนึ่งกระติกหนึ่งแกลลอนหนึ่ง เครื่องจัดหญ้ากับ Honda สี่จังหวะนี่ล่ะจวดจวดอยู่หั่นล่ะเมื่อยก็พักคือกันหาน้ำกินกาแฟกิน เย็นๆครับ ใช้ชีวิตมันต้องมี เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานมันต้องเรียนรู้หลายๆงานนะมันจะได้รู้รสชาติของงานแต่ละอย่างของกินก็คือจั่งเฮาซิมนี่แหละครับ คำแรกรสชาติก็อีกแบบนึงคำสองก็อีกแบบนึงคำสามนี่นะคันสิไปสี่นี่บ่ไหวแล้วครับอิ่มก่อนครับซิมหลายโพดมันตาคำใหญ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ